ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เป็น vlog ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ได้ vlog ในคนไข้นะครับ วันนี้ถือโอกาสนะครับ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมสาขาใหม่เป็นวันเปิดคลินิกนะครับ สาขานี้เป็นคลินิกที่พี่หมอโชคดูแลคือสาขา Dental Image นะครับ เป็นสาขาที่เราย้ายมาจาก สุขุมวิทนะครับ ตรงสุขุมวิท 24 นะครับ เมื่อก่อนจะอยู่ในตึกเล็ก ๆ แล้วเราก็ย้ายมาที่นี่นะครับ ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็การเดินทางสะดวกขึ้น มีที่จอดรถข้างหลังกว้างขวางนะครับ แล้วก็ เดินทางรถเมล์นี่เลยฝั่งตรงข้ามเป็นเซ็นทรัล บางนา ใครมาไม่ถูกบอกมาเซ็นทรัลบางนา แล้วก็ข้ามสะพานลอยมาเจอแน่นอนนะครับ อยู่ที่ฟลอร์1ของตึกบางนาธานี ตึกใหญ่มาก เจ้าของน่ารักมากก็ให้เรา เช่าแล้วก็ดูแลต่อที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันบรรยากาศในงานเป็นยังไงนะครับ ไปเจอกันครับ อันนี้นะครับ ลูกชายพี่หมอเองนะ ก็ลูกสาว ไปโรงเรียนวันนี้ ลูกชายก็มาอันนี้คุณภรรยาแล้วก็ป้าม้านะครับ ก็มาทำบุญ มาแบบ แสดงความยินดีกับคลินิกใหม่ เอ้ย ขอกล้องหน่อยเป็นไงกล้องครับ ชอบไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันเปิดคลินิกก็จะเห็นว่า ก็จะมีการทำบุญไหว้พระนะครับเหมือนเปิดบ้านใหม่เนาะแล้วก็ไหว้เจ้าที่ด้านหลังจะเป็นไหว้เสด็จพ่อร.5นะครับแล้วก็ ทำบุญนะครับวันนี้ก็จะมีการนัดคนไข้ทำในช่วงบ่ายก็จะเห็นว่ามีระหว่างพิธีการเนี่ยก็จะมีการไหว้พระทำบุญแล้วก็จะมีการรับดอกไม้จากผู้ค้ากับเราเช่นพวก ผู้บริษัทขายวัสดุทันตกรรมต่างๆก็จะมา ขอบคุณแสดงความยินดีกับเรานะครับก็ต้องบอกว่าการที่พี่หมอเนี่ยย้ายสาขาจากสุขุมวิทเนี่ยมาที่บางนาจริงๆสุขุมวิท กับบางนาเนี่ยก็ไม่ได้ไกลกันมากแล้วการย้ายสาขาจากย้ายคลินิกเก่ามาคลินิกแห่งใหม่เนี่ยเหตุผลนะครับจริงๆที่เดิมดีนะครับคนไข้ก็ สบายมากแล้วก็ จำนวนคนไข้กับ พูดง่ายๆคือทุกอย่างดี ผลประกอบการก็ดีนะครับแต่สิ่งที่พี่หมอเคยเล่าให้ฟังนะครับในทุกๆคลิปว่าการดูแลเรื่องคลินิกหรือการทำ คลินิกของพี่หมอเนี่ยไม่ใช่เพื่อผลกำไร แต่เป็นการดูแลผู้คนเพราะว่าสาขาบางนาเนี่ยพื้นที่จำกัดพนักงานของเราเนี่ยเติบโตด้วยทั้งสวัสดิการอีกส่วนหนึ่งก็คือคอมมิชชั่นนั่นหมายความว่าถ้าคลินิกมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถรับคนไข้ได้เยอะคือคลินิกมันเล็กกันเนาะครับพนักงานเราก็ไม่สามารถเติบโตที่จะมีคอมมิชชั่นมีดูแลคนไข้ได้เยอะขึ้นการบริการก็ยากขึ้นนั่นหมายความว่าเราจำกัดเพราะ มีข้อจำกัดให้กับเขาดูแล ไม่สามารถเติบโตได้เพราะฉะนั้น การดูแลบุคลากรพี่หมอเนี่ย เราต้องให้พื้นที่เขา สามารถแสดงความสามารถเพราะว่าธุรกิจมันไม่ใช่เรื่องของผลกำไรแต่มันเป็นเรื่องของการดูแลผู้คนที่ให้เขาเติบโตขึ้นการดูแลผู้คนของพี่หมอก็คือการให้เขาเติบโตอย่างสมฐานะสมความสามารถมีเงินเดือนสามารถดูแลตัวเองได้การตอบแทนสังคมของพี่หมอเนี่ยบางทีคือการบริจาคก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ของพี่หมอเนี่ยในมุมที่คิดว่าเราดูแลตัวเราเองให้ดีดูแลคนรอบข้างให้ดีสร้างกลุ่มก้อนดูแลพนักงานให้เขาสามารถดูแลครอบครัวตัวเองได้นึกภาพนะว่าเราดูแลพนักงานเรา100คน100คนเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวอีก100ครอบครัว มันสามารถดูแลต่อได้เขามีลูกมีหลานเขาก็สามารถส่งเสียได้แบบเงินเดือนที่ดีสวัสดิการที่ดีเขาก็ มีขวัญและกำลังใจแล้วก็เขาก็ดูแลคนไข้เราได้อย่างดีนั่นแหละครับคือสิ่งที่ ผลักดันให้พี่หมอนะครับพยายามพัฒนาตัวเองทั้งฝีมือทั้งคุณภาพทั้งการบริหารเพื่อให้คนที่ตามมาไม่ว่าเป็นน้องหมอนะครับไม่ว่าเป็นผู้ช่วยหรือพนักงานเคาน์เตอร์เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายในการทำงานของพี่หมอในช่วงถัดไปนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ฝากกดไลค์คอมเมนต์ใครอยากรู้อะไรถามได้นะครับฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับตอนนี้สวัสดีครับ